สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา
PERSES
สวัสดีครับ
วันนี้มาร่วมงานฝีไม้เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ก็
มาร่วมงานฝีไม้เป็นไงบ้างคะ
เข้าใจว่าเอ้ยสัมภาษณ์คนมาหลายคนแล้วอะไรเงี้ย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
อ๋อนี่เหนื่อยอยู่แล้วกับ PERSES ที่มันเยอะอยู่แล้ว
ได้ ได้ครับเดี๋ยวขอน้ำเปล่าให้พี่เขาด้วยนะครับผมเออเป็นไงครับมาร่วมงานกับ
เออ
FeedY วันนี้
ผมก็เอาจริงดีใจครับ แล้วก็แบบว่านี่เป็นมาปีที่สองแล้วก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวทีแล้วก็ได้ลุ้นไปกับทุกคนว่าใครจะได้รับรางวัลบ้างครับ
ครับ
happy มากๆครับได้มาเจอ PERSES ด้วย
อืม
นี่ขนาดของเพลงนะยังปล่อยพลังทำลายล้างสูงเลยนะคะ
เฮ้ยบ้าบอ
ครับ
ครับ นิดหน่อยครับพี่
นิดหน่อยนิดหน่อย
ครับผมก็ไม่เยอะ
เออ
ฮะ
เป็นเนี่ยแบบอยากขอพูดกันเลยวันนี้ชอบการแฟชั่นตรงมีกินตีนมาก
อ่ะยังไงโชว์ตัว
ทำไมอะครับ
มันแบบ
มันก็
เพื่อนๆได้คอมเมนต์หน่อยดิคะ
แม่เนี่ยคือเป็นชุดแบบออกไปซื้อของหน้าบ้านแล้วผมก็รีบมาเลยวันนี้ครับโอ
หรอคะ
ใช่เช้าเช้าตื่นไปตลาดไปซื้อผักก็ชุดนี้เลย
้ ใช่ ครับเพราะว่าผักติดมาบ้าบอ
ถอดด้วยว่าถอดแล้วก็เอาใส่
อืม
มันเหมือนแบบไม่อ่าน
แหม
อันนี้ต้องเป็นในส่วนของสไตลิสต์ละเออมันก็ไปไปด้วยกันได้อยู่
ไม่ เขาเรียกว่าแบบว่าแตกต่างแต่ลงตัว
เออ
เพราะว่าเขา
ลงบ้างตอนนี้
ลงลง
เพราะว่าเขาเอาอยู่ทุกชุด
ลงไหมอันนี้
จริงครับผม
เป็นการลองอะไรเป็นเล่นๆครับ
เออ
เออแต่บางคนก็ไม่เล่นครับ
ครับ
ช่วงนี้แบบนอกจากจะคุณจะเป็นนักร้องแล้วคุณยังทำหน้าที่ได้ตรงในแบบกันด้วยนะคะช่วงเนี้ย
โอ้ช่วงนี้มันเป็น
เจอตามแคทวอล์กบ่อยมาก
ช่วงนี้เป็นแบบเออช่วงช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงของแบบ fashion week แฟชั่นโชว์อะไรของประเทศเราเลยครับอืมก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่ครับ
แต่จะเดินได้อีกนะครับ
ยังจะได้อีกครับ
เดินได้อีกครับผมเดินไปปริมณฑลได้หมดเลยครับ
เดินได้อีกครับ นะ
เดินไกลจัง
ครับ
เออแล้วเป็นยังไงคะพี่จ๋าอาการป่วยของทีมดีขึ้นหรือยังคะ
ครับผม ก็เอา
ทำไมทุกคนมอง
เอาเอาต่อเอาจริงก็ดีขึ้นครับแบบขึ้นขึ้นลงลงเอาแบบว่าคืออ่ะเอาตามตรงก็คือแบบว่ายังยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับผมเพราะว่าแบบว่าก็ยังเต้นเต็มที่อยู่เพราะเราไม่เรากลัวกู PERSES แบบนี่ไงเดี๋ยวโดนดุแล้วเนี่ย
ยังไงให้กิน
ไม่พี่คือ
ให้อีกเป็นพูดหน่อย
พี่จักรเขาชอบเขาชอบพูดบอกว่าเขาหายดีแล้วแต่จริงๆแล้วเขายังไม่หายดีแล้วเขาก็จะเต้นเต็มตลอด
เออ
แล้วก็จะจะจะเจ็บใช่จะแบบว่าโอ๊ย
สุดท้ายเขาก็เจ็บ
เออเขาตั้งใจทุ่มเทให้ทุกคนเห็นผลงานดีๆ
ใช่ PERSES สุสานมาหาเราก็แบบให้เกียรติทุกคนเนี่ยเราก็เต้นเต็มที่
ให้เกียรติตัวเองด้วย
ใช่แต่เราก็บอกแต่เราจะเตือนพี่จังตลอดว่าแบบเออถ้าสมมติว่ายังอยากเต้นไม่ให้
ครับ
PERSES มาหาเราเป็นนานๆก็แบบรักษาตัวไปก่อนตอนนี้ก็ยังไม่ต้องเต้นแบบ
เออ เออ
จริงจังขนาดนั้นก็ได้
ครับครับครับ
เรียกว่ายังซ้อมหนักอยู่เหมือนเดิม
หนักหนักอยู่ทุกวัน
เออแปลว่าเมื่อกี้เห็นคุณบอกว่าเพลงใหม่
แน่นอนครับตอนนี้เริ่มแล้ว
เอ้าก่อนหน้านั้น
เริ่มแผน เริ่มแผนการแล้ว
อ๋อ
ได้ตอนนี้เรามีแผนแบบมาแล้วว่าวันไหนทำอะไรบ้าง
ใช่ครับแผนละมา
ใช่
ใน
ละ
ใช่
อย่างที่ทุกคนเห็นใน broadcast นะครับผมว่าเรามีการ recruit คนครับผมหรือว่ามาร่วมภารกิจกับเราในใช่แล้วมาร่วมภารกิจกับเราครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนลองติดตามว่าต่อต่อไปจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ roadmap ที่วางไว้มันจะเป็นยังไงบ้างก็อยากให้ทุกคนรอลุ้นสนุกไปด้วยกันครับ
ครับ
จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าปลายปีแล้ว
ว้าวเซอร์ไพรส์มาก
อ่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์คำถามนี้มากเพราะว่ายังไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์ยังไม่ได้คิด
พวกเราก็อาจจะเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ครับ
ผมคิดว่ารอเพลงใหม่ดีกว่า
ทำไมอะน้องน้องน้องมิวเขาจะมีเพลงใหม่แล้วนะพี่โพยังไงล่ะ
เอ้าเรากำลังมีเพลงใหม่แล้วไงครับ
เนี่ยเพลงใหม่ใช่ครับ
มาแล้ว มาแล้ว
นี่แหละครับเซอร์ไพรส์ผมคิดว่าเพลงนี้
แล้วก็โชว์ใหม่
ใช่
โชว์เซตใหม่กำลังมาแล้ว
ที่จะเป็นยังไง
ที่จะเป็นยังไง
ที่จะคงความสนุกไว้อยู่เหมือนเดิมที่แบบว่าคนบอกว่าชอบเพลงชอบแบบช่วงเมดเล่ของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีเออลองเป็นเมดเล่แบบแนวใหม่
ครับผม อืม
เออ
อืม
จากนั้นรอบนี้มาแนวไหน นี่
อาจจะเป็นแบบ
แนวตั้งหรือแนวนอน
แนวยืนอาจจะเป็นแนวหัวแนวไหล่แนวตูดอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
ลูกโม่หรือ magazine โทษครับไม่เมนแล้ว ต่อเลยครับ
ใช่ใช่
อะไรนะ
สนุกแต่ผมว่ารอบนี้สนุกแน่นอนเพราะว่าเป็นเพลงแบบแถวๆบ้านเกิดผมอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
เอออ๋อ
อ่า
มันจะม้วนเหรอ
มวนมวน
ม่วนเลยครับ
อ๋อ มันจะจอยขนาดไหน
ถ้าขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นใกล้ใกล้ได้ออกโรงแล้วใช่ครับ
กี่วันดี
โอ้
ขนาดละเอียดมากครับ
เอาเอาผู้จัดการมาสัมภาษณ์ด้วยนะ ผมไม่ชัวร์เรื่องวันจริงๆ
เขาบอกให้มาถามผู้จัดการว่ากี่วันจะเปลี่ยนโชว์ค่ะ
โชว์ใหม่โชว์ใหม่
โชว์ใหม่โชว์ใหม่
รอ
อ่ะเชิญเชิญผู้จัดการเข้าวง
คำเดียว รอคำเดียวเลย
เออ
ครับ
อ่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าคือได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนครับ
ครับ
รอไปนิดนึง พอทำเลยล่าสุดกับ mission ที่แบบมันทำลายล้างมาก พี่เนกับกิตติ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาบอกว่าอยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีก
อะไร
อย่าให้มีวงเล็บทำอีกเยอะๆว่าเคยดีปะ
ไม่เขาบอกว่าอยากว่าถ้าพี่เนเป็นกิตติน
อะไรสลับร่างเหรอ
อ๋อ
เราจะอยู่ไม่ได้นะ
อ๋อ
จริงอย่ามีเลยครับเหนื่อยเหนื่อยมาก
ผมเป็นพี่ผมก็เหนื่อย พี่เน
ใช่ครับมันเหนื่อย
มันเหนื่อยคนละแบบ
อย่าทรมานพวกเรา
เออ อย่าเป็นคนอื่นเป็นตัวเองดีที่สุดแล้ว
อ๋อ
ครับ ครับผมวันนี้
แต่
ถามความเห็นที่อยากเห็นแบบ
แต่แต่เขาบอกว่าพี่เนคือหลอกทำลายล้างมากเลยนะเป็นกิตตินแล้ว
เพราะเขาแบบแฟชั่นเขาเขาสุดอยู่แล้วไงแบบแฟชั่นเขาจ๋าอยู่แล้วเขาแบบใส่ใครใส่ก็ได้อยู่แล้ว
คือหน้าเราอ่ะมันไม่ได้ดีมากเท่าเขาเราก็เลยต้องเอาเสื้อผ้าประโคมให้ดูดีขึ้นแต่พอเขามาใส่เสื้อผ้าเราปุ๊บเอ้า
มันคูณสองวะ
อะไรวะเนี่ย
เออ
ก็อายไง
ไม่แต่
โลกนี้มันไม่เท่าเทียม
แต่ก็ออกมาในเวพี่เนน่ารักนะเพราะว่าหมวก
ถ้าคำว่าน่ารักเนี่ย
หมวก หมวก
ใช่ให้ผมว่าน่ารัก
หมวกประจำของพี่เนนี่ไม่ได้ใครทุกคนจะใส่แล้วหล่อนะ
ครับตอนนี้ก็ยังไม่คืนเลยครับไม่อยากให้ใส่แล้ว
ผมยังไม่ได้ใส่เลยครับผมเจอเลย
ครับผม
เอออยากเห็นพี่เนใส่แบบ แบบนี้
อันนี้ส่วนตัวนะฮะ
ไม่ไม่มีคนพูดมา
อ๋อ
คนอื่นเขาพูดมาใครครับชื่ออะไรนะ
แต่คนวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เขา อ๋อเขาวิ่งไปแล้วโอเคครับได้
ครับผม
คำถามต่อไปว่าไงครับ
มีใครอยากเปลี่ยน character อีกไหมคะคุณอยากให้ใครเปลี่ยน
มีใครอยากจะเปลี่ยน character อีกไหม
ให้ให้ PERSES โหวตดีกว่าครับผมว่าอยากเห็นใครเป็น
พูดเหรอครับ
ปาปักกี้ซะหน่อยพูดหน่อยปาพูดหน่อยปาไม่พูด
character
ไม่เปลี่ยน
เลย
เหรอครับ
ครับ
คอมเมนต์
ตอนนี้มีการไลฟ์เกิดขึ้นครับ
อุ้ย จริงวันเนี่ยครับก็ <laughs> พูดอะไรดีอ่ะ
เอา
เข้ากลางเลยเข้ากลางเลย
เอา คือ
ยังไงคะป้าเพราะว่าช่วงเนี้ยคุณก็มีการแต่งตัวที่วับวับแวมแวมตลอดเวลามัน
อุ้ย
ผิดคอนเซ็ปต์เด็กเล็กนะคะไม่ได้
ไม่ แถลงไขหน่อยครับใครใครให้ใส่ครับจริงๆผมผม
ยังไง
โกหก
ไม่ได้อยากใส่
อืม
หรอ
ใช่ครับใครบอกว่าแบบ
ยังไง
ต้องใส่หน่อยอะไรอย่างนี้เพราะอยากให้เปลี่ยนลุคให้ดูโตขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
มักกี้ว่ายังไง
แต่เขาก็ยอมนี่ครับ
<laughs> ก็ผมเป็นเด็กดีก็เลยฟังเชื่อฟังผู้ใหญ่
อะไร
ใส่
อะไร
เด็กดีเขาจะบอกว่าตัวเป็นเด็กดี
คิดว่าอะไรกับการที่ปาล์มใส่เสื้อกล้ามด้วยล่าสุดนี้
เออ
เสื้อกล้าม
แตกแตนอยู่
แต่งแตนแต่งแตนเขาก็ภูมิใจในกล้ามของเขาบ้านมา
เขาลีนกล้ามเขาไม่ค่อยกินอะไรกับเพื่อนเลยแบบนี้
นี่
เขาช่างเลยนะ
ตัวเลย
ฟิตเนสมานิดนึงครับ
อืม
หมายถึงว่าไม่ค่อยกินอะไรหรอคะ
ไม่ค่อยกินอะไรครับ
ครับ
แง
แล้วแล้วมักกี้ล่ะยังไง
ครับผม ผมยังไงนะครับ
จะมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไหมเรา
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรอะ
อันดับแรกเลยคือสีผมเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้
เออ
แล้วก็ไม่มี
คือหนูเป็นไรเนี่ยหนูหนูตอนนี้หนูเขินอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
อะไรนะ ก็ไม่เออมีไหมนะ
ไม่
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ไม่
ไม่แน่
ไม่แน่
ไม่รู้ไอ้เอ้ยไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีวอบวอบแวมแวมเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้
อ่ะรอดู
รอดูรอดู
เรียกได้ว่าแฟชั่นจะโตขึ้น
ใช่ครับโตขึ้นแน่นอนนี่ก็เลยหดลง
โตขึ้น วาวขึ้น อ่ะปากี้มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูผมนึกออกแล้วมี
ทำไมครับ
มีมีคุณมีมีเหมือนปาล์ม ผมจำได้
อ๋อ
เออรอดูครับรอดูน้องปักกี้จะไม่อ่อนโยนอีกต่อไปครับผมเสียไปแล้ว
เอ้ย
เอาเดี๋ยวอีกต่อไปเอาเดี๋ยวอีกต่อไป
มันจะลุกไฟเหรอพี่
เออ
เสียงกระเซ้า
รอต้องต้องรอดูจริงๆครับ
ไอ้ตลกนะ
รอดูครับคุณพี่
ใช่
จะจะไม่มีแถวแถวบะหมี่แล้วหรอจะปิดแถวบะหมี่หรอเปิดแถวอื่นหรอ
สวัสดีครับ
มันมีเปิดอยู่ครับยังรับมามีอยู่ยังรับมามีอยู่
เข้ากัน
บางบางทีมัมมี่ก็ต้องรับให้ได้ว่าลูกเราโตขึ้นจริงๆลูกเป็นมนุษย์
เสมอนะครับ ใช่ครับ
ครับผม มีวันเกิดทุกปี นะ
ถ้าดูที่ต่างนี่ที่ต่างเขายังเปิดแถวแฟนได้เรื่อยๆเลยปักกี้จะเปิดไหมคะ
ครับ เปิดเปิดเปิดเสมอครับผมไม่มีวันปิดรับนะครับ แถวแถวคิวรันเร็วได้เพราะผมรับทุกคนเลย
เฮ้ย
อุ้ย เปลี่ยนไปจริงๆด้วย
ใจง่ายมากไอเด็กคนนี้ เด็กๆเอาเป็นตัวอย่างนะครับ งง
ให้โอกาสพี่เล่นสุดท้าย
แล้วพี่เนยล่ะครับเป็นไงบ้างเราเราเปิด
เขาเปิดไหมเขาเปิดไหม
เพราะว่าหลังจากเปลี่ยน การแต่งตัวแบบกิตตินี่คือแถวแฟนเนี่ยยาวถึงดาวอังคารแล้วนะ
คุณเปิด category ใหม่แล้วนะครับตอนแรกเป็นผู้หญิงชอบอ่านหนังสือตอนนี้คุณผู้หญิงชอบเข้าคาเฟ่เริ่มชอบคุณแล้ว
เออ
หรอครับผม
ครับ
อาบน้ำอัด TikTok อะไรเงี้ย
ถ้าพอเขาบอกมาใช่ไหมฮะถูกพี่
คิดตินเก่งมาก
ครับผม ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไหม ใช่ไหมแต่ว่าเราอยากอยู่คนเดียวมากกว่า
ฮะ จบเลยเหรอ
อ่ะอยู่คนเดียวเนาะไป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 
แยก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 
เขาพูดออกมาละ ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยแฟนๆเราใจเราอีกนิดนึง
น้องปั๊มไหนลองฝากในวันนี้
โอ
อะไรใหม่ๆ
้ เพิ่งตื่นด้วยก็
โตโตขึ้นแล้วไง
ฝากกับเด็กโตค่ะฝากกับเด็ก
ตื่นอะไรเพิ่งโชว์เสร็จ
เชื่อฟังผู้ใหญ่เด็กดีเชื่อฟังผู้ใหญ่
โต
ครับก็ฝากเพลงใหม่นะครับผมจะไม่หลุดแม้แต่คำเดียวนะครับสำหรับเพลงใหม่เพลงนี้นะครับอยากให้คนรอติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแบบ spoil มาเรื่อยๆ เดี๋ยวรอติดตามเอาแล้วกันครับว่า
spoil ว่าอะไรนะคะปา
ไม่รู้เหมือนกันครับ พูดพูดเยอะไม่ได้ครับ
ทางช่องทางไหน Official อะไรยังไงครับที่ไหน
ครับก็ติดตามทางช่องทาง PERSES underscore official ครับ
แล้วก็ตารางงานได้ที่ Genius underscore official แล้วครับผม
ใช่ครับ
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันตอนนี้เรามีลงไปแล้วว่าเราจะเริ่มทำภารกิจหรืออะไรกันวันไหนบ้าง ถ้าใครตื่นเต้นกับเพลงใหม่พวกเราก็ติดตามอันนั้นไว้กันได้เลยนะครับว่าเอ้ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าถ้าอยากเห็น spoil บ่อยๆ ก็ลองขอ ไอ จี ประธานค่ายเราได้ครับ
ทุกวันนี้วิ่งหนีกล้องประธานค่ายตัวเองครับ
เขาบอกว่าทางบ้านบอกว่าพี่เนยพูดหน่อย
แล้วผมก็ฝากบท
เอ้ยเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง
ฝากบทบอดแคสต์ด้วยครับผมจริงๆแบบว่าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเรื่อยๆครับทางบอดแคสต์เหมือนกันครับผมมาอัปเดตว่าแต่ละวันเราไปทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ เออแล้วก็มีวันเนี้ยเราเพิ่งปล่อย เราเพิ่งปล่อยข้อความเสียงไป ห้า วินาที
เออ
ทุกคนลองไปแกะกันดูว่าทุกคนได้ยินว่าอะไรบ้าง
เออ ใช่
แล้วแท็กมาที่ PERSES underscore
ครับ
th ครับผม
เออ
ต้องติดแฮชแท็กไหมแฮชแท็ก PERSES Squad อะไรสักอย่างว่าที่เขาติดกันอ่ะ
เอ้ยเออติดมาด้วยก็ได้
PERSES Squad ด้วย
เออ
เออ อย่าลืมนะครับ ไม่ถ้าลืมกด
PERSES Squad
เฮ้ย no no
อ่ะสุดท้ายพี่เนย
อ่ะอ่ะครับ
ขอประโยคมัดใจหนึ่งประโยค
ประโยคมัดใจอ่ะ
อ่ะเริ่มจากพี่สังก่อนคนแรกละกัน
ให้เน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 
อ่า
พี่ต่างเขาแถวแฟนเยอะแล้ว
เอาพวกผมเถิบให้พี่เนบอกชอบอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไปเลย อ๋อจับไม่ได้เหรอครับ
ไม่ใช่ยางมัดแกงจะมัดใจเธอได้ไหมอ่ะ อะไรนะ
ใกล้ๆไหมใกล้ๆไหม
เอาเสียงเอาเสียงมั่นใจเสียงมั่นใจ
เสียงดังขึ้น
ไม่ใช่ยางมัดแกง เธอจะมัดใจคุณได้ไหมฮะ
แล้วไม่อื่นมี
แต่แค่ไปเข้าไม้
อ๋ออ๋อ
เยอะ
เดียว
อ๋อต้องพูดที่ละไมปะ อ๋อ
ไปเราไม่พูด
พูดดังๆเลยแบบ
เร็ว
ดังๆเลยพี่เนย
ไม่ใช่ยางมัดแกงแต่จะมัดใจคุณได้ไหมอ่ะ
ฟินฟินฟินตอนนี้
มีน้ำตาไหลเลยพี่ โอ้โห ไม่ใช่วงตลกนะครับร้องเพลงได้ครับครับ
โอเค
อินเสิร์ตอินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะข้างหลังเลยค่ะ เราตรงนี้นะตรงนี้